พี่น้อง ซุมเจ้าฮู้จักนัทตี้ ศรีอีสาน นัทตี้ บอดี้การ์ด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ ที่มักขึ้นเวทีอยู่ทางหลังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่งชุดสีดำๆ ดีๆ นั่นแหม ลาวเป็นบอดี้การ์ด แล้วก็เป็นคนขับรถให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง แต่กี้เขาเจ้าเป็นเพื่อนกันเด้ เคยอยู่กับทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รอบหนึ่ง แล้วก็ออกไป เคยอยู่ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลับมาจากฟินแลนด์ใหม่ๆ แต่กี้ข้อยได้เบิ่งอยู่ ตอนนั้นข้อยติดตามเพิ่นอยู่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็โทรหาลาว แล้วก็ชวนลาวออกมาเล่นนำพี่น้อง ตอนลาวเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใหม่ๆ ลาวก็ตกใจ ป๊าด หมู่กูรวยปานนี้ติ ขี่รถเบนซ์ ขับรถเบนซ์มาหา พะนะว่านั่นน่ะ ต้องคิดตั้งแต่กี้ลาวเฮ็ดงานเป็นพนักงานขับรถอยู่บริษัทแห่งหนึ่ง เงินเดือน 7,500 พะนะว่า อยู่บ้านเช่ากับยาย ยายก็ยายเฒ่าๆ อายุ 70 กว่าปีแล้ว เงินเดือนกันพอใช้แน่บ่พอใช้แน่ ตัวเพราะว่าต้องเลี้ยงยายนำ แต่ละเดือนก็เหลือประมาณ 1,500 ก็ให้ยาย 500 พะนะว่านั่นน่ะ ใช้อย่างมัธยัสถ์ประหยัดสมัยแต่กี้ก็ได้ บัดนี้นี่พอแต่ผู้ใหญ่บ้านมาอยู่เมืองไทยแล้ว ก็เลยเอิ้นให้มาซอยงาน ตอนแรกลาวก็ไปอยู่นำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้ ตอนไปอยู่นำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง ลาวเปรียบเสมือนว่าตั้งกี้น่ะเป็นบัวอยู่ใต้ขี้ตม พะนะว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เอาปุ๋ยเอาน้ำมาใส่ ก็เลยโพนขึ้นมาจากขี้ตม พะนะ เบ่งบานเต็มที่ มีรายได้ ได้เงินได้ดิบได้ดีเป็นตาหน่าย ลาวว่าช่วงนั้นน่ะ จากที่บ่เคยมีเงินเก็บเลย มีเงินเก็บสูงสุดถึง 400,000 เฮ็ดงานกับผู้ใหญ่บ้านบ่จักเดือน บ่โดนว่าเนาะ มีเงินเก็บ 400,000 บัดนี้ หลังจากมีเงินเก็บ เพิ่นเอ๋ย ก็สิหลงตัวเองแน่ ไปดาวน์รถออกมาขี่ แล้วก็ใช้เงินแบบสำมะเลเทเมา ใช้เงินเบิดฮอดมื้อละหมื่นก็เคยใช้ พะนะลาวว่านั่นน่ะ โอ้ย บัดนี้นี่ก็ว่าแต่ทำงานไปทำงานมาก็นิสัยก็สิเปลี่ยนแปลงแน่ พะนะว่านั่นน่ะ กินเหล้าแน่ ตื่นสวยแน่ บ่มาเฮ็ดงานแน่ บ่มีระเบียบวินัยแน่ หลายอย่าง ผู้ใหญ่บ้านก็ว่าให้ ในที่สุดก็เลยต้องให้ออกไป พะนะว่า ออกไป หลังจากออกไปแล้ว ลาวบอกว่าช่วงที่ทำงานกับผู้ใหญ่บ้านน่ะ รายได้ที่เคยอยู่น่ะ ตอนนั้นน่ะได้ถึง มีเงิน ได้เงินถึง 1 ล้าน 5 ลาวว่าน่ะ มีเงินฮอดล้านห้า แต่ว่าเคยมีเงิน แต่ว่าเงินเก็บได้น่ะ 400,000 แต่ว่าเงินเบิดๆ อะ ได้ตั้งว่าล้านห้า อุ้ย เฮ็ดงานบ่ทันได้วะเนาะ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เงินต้องล้านห้า เพราะว่าเข้ามาเฮ็ดงานบ่เข้ามาซื่อๆ เด้ ผู้ใดเข้ามาอยู่นำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ ลาวสอนให้เฮ็ดยูทูบ ลาวสอนให้เฮ็ดเพจ สมัยแต่กี้แฮ่งคนบ่มีเฮ็ดเพจ เฮ็ดยูทูบหลายปานนี้พี่น้องเอ๋ย บัดแต่มาอยู่กับลาวเนาะ เพราะว่ามันก็มีเอฟซีของผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว ก็เลยไปติดตามนัตตี้นำ บัดนี้เนี่ย นัตตี้ศรีอีสาน แล้วก็มีรายได้จากจุดนี้ล่ะเข้ามา เข้ามาพี่น้องเอ๋ย บัดนี้ออกไป พอแต่ออกไปปุ๊บ เอฟซีก็ลดลง ลดลง จนว่าบ่มีรายได้พุ้นละไป จนลาวบอกว่ากลับมาถึงจุดต่ำสุดอีกรอบหนึ่ง ไปทำงานอยู่กู้ชีพบัดเนี่ย ตอนไปทำงานกู้ชีพนั่นล่ะกะไปเรียนกู้ชีพนะ เรียนหลักสูตรทางการแพทย์เพิ่นนั่นล่ะ สิมาซอยเหลือกู้ชีพนี่ล่ะ เรียนจบแล้วแต่บ่ทันสอบเทื่อ เสียค่าเรียนไป 10,000 บ่ ผู้ใหญ่บ้านชวนให้มาเฮ็ดงาน ก็เลยกลับมาอีกนี่ล่ะ พะนะว่า ลางคนก็เลยถาม หลายคนก็เลยถามว่าเป็นหยังผู้ใหญ่บ้านจั่งเอานัตตี้กลับมาอีก คือว่าลาวเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาด เป็นหยังลาวจั่งเอากลับมาอีก ผู้ใหญ่บ้านก็เลยเว้าสู่ฟัง ไลฟ์สดสู่ฟังว่า เหตุที่เอานางกลับมาเนี่ย เพราะว่านางเฮ็ดผิดเนี่ย ด่าอีหยังไป ว่าอีหยังไป ตำหนิไป นางบ่เคยเถียงจักคำ นางรับฟังอย่างเดียว พะนะว่า นางบ่เคยใช้เหตุผลว่าเป็นจั่งซี้ ย้อนจั่งซี้ จั่งซี้ นางบ่ได้แถไปนะ คันว่าอีหยังนี่นางฟังอย่างเดียว พะนะว่านะ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปเอิ้นกลับมาอีก ให้มาเฮ็ดงานนำกันอีก นัตตี้ศรีอีสานก็เลยได้กลับมาขับรถให้ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เป็นบอดี้การ์ดให้พร้อม ยามขึ้นเทิงเวทีสิเห็นลาวใส่ชุดสีดำๆ ไปคอยดูแลผู้ใหญ่บ้านดอก คนก็ถามว่าคือใส่แต่ชุดสีดำแท้ คือบ่เปลี่ยนชุดแหน่ ลาวก็บอกว่าข้อยมีหลายชุดอยู่ ข้อยซักอยู่ พะนะ <laughs> อันนี้คือเรื่องราวของนัตตี้ศรีอีสาน นัตตี้บอดี้การ์ดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอามาเว้าสู่ฟัง เอ๊ะ แล้วเว้าเรื่องหยังอีกวะ เขาเจ้าเป็นหมู่กันแต่สมัยเรียนอนุบาลหั้นนะ ว่าที่ติดต่อกันก็เหลือสองคนส่ำนี่ล่ะ นอกจากนั้นก็กินยาบ้าแน่ เข้าคุกแน่ <laughs> ซั่นว่าลาวว่าน่ะนะ แต่ว่านัตตี้เนี่ยเกิดก่อน 2 ปี จักเป็นจั่งใดบุ จั่งใดมาเรียนนำกัน เรื่องราวมื้อนี้ก็เป็นจั่งซี้ละ เรื่องราวของนัตตี้บอดี้การ์ด ผู้แสนซื่อสัตย์ ผู้ใดบอดี้การ์ดผู้เป็นตาฮักของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เสียงอึ่งลาวอีสานล้านช้าง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้เด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ